ประวัติ ทิมพิธา แม่ทัพพรรคก้าวไกลดีกรีนักเรียนทุนนอกม.ดังคนแรกของไทย หลังได้รับคะแนนเสียงท่วมท้นจากคนไทยทั้งประเทศ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่ได้รับความสนใจอย่างมากอยู่ในขณะนี้ สำหรับทิมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ หนุ่มหล่อในวงการนักธุรกิจก่อนหันมาเอาดีทางด้านการเมืองผันตัวเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกล ที่ล่าสุดได้รับคะแนนเสียงท่วมท้นจากประชาชนในการเลือกตั้ง 2566 บอกเลยว่าดีกรีไม่ธรรมดาเพราะนอกจากลุคภายนอกที่ดูหล่อ smart แล้ว ยังมีความสามารถที่น่าทึ่งอีกด้วย บอกเลยประวัติไม่ธรรมดาจริงๆ สำหรับทิม มีชื่อจริงว่า พิธาลิ้มเจริญรัตน์ เกิดวันที่ 5 กันยายน พ.ศ. 2523 42 ปี ภูมิลำเนาเป็นคนกรุงเทพมหานคร จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คณะบริหารธุรกิจการเงินการธนาคารภาคภาษาอังกฤษ ศึกษาต่อในระดับปริญญาโทที่คณะการเมืองการปกครอง มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ซึ่งเป็นนักเรียนไทยคนแรกที่ได้ทุนการศึกษา International Student ของ Kennedy School of Government มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ประเทศสหรัฐอเมริกา และปริญญาโทใบที่สองจากคณะบริหารธุรกิจสโลน Massachusetts Institute of Technology MIT ประเทศสหรัฐอเมริกา ทั้งนี้ทิมพิธาเผยเองว่าเขาเคยเป็นคนเกเรมากในวัยเด็กทั้งมีเรื่องชกต่อยสูบบุหรี่ มีเรื่องมากมายจนทำให้พ่อของเขาต้องส่งไปเรียนหนังสือที่นิวซีแลนด์ จึงทำให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเอง ทั้งต้องหาเงินใช้เองจากการทำงานพิเศษหลายๆ อย่างไม่ว่าจะเป็นปั่นจักรยานส่งหนังสือพิมพ์ส่งนม ทำงานพาร์ทไทม์มากมายจนทำให้เขาเปลี่ยนตัวเองทั้งด้านความคิดได้อย่างดี นอกจากนี้ยังบอกอีกว่า การเรียนในมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดที่เป็นมหาวิทยาลัยระดับโลกนั้น การเรียนการศึกษาแทบจะไม่ต่างจากการเรียนในประเทศไทยเลย ส่วนสิ่งที่ต่างกันก็คือ คุณภาพของนักศึกษาและคุณภาพการสอน โดยครูที่นั่นจะเน้นการถามนักศึกษา ไม่ใช่พูดพูดไปเรื่อยๆ ให้นักศึกษาจดจึงทำให้นักศึกษามีส่วนร่วมในห้องเรียนได้มากขึ้นนั่นเอง ซึ่งเขาเรียกว่าเป็นนักเรียนที่เรียนดี และมีความสามารถมากๆ โดยหลังจากนั้นเขาก็ศึกษาต่อที่ Massachusetts Institute of Technology MIT ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงมานานในเรื่องงานวิจัยและการศึกษาในสาขาเคมี ฟิสิกส์ และวิศวกรรมศาสตร์สาขาต่างๆระดับโลก อย่างไรก็ตามทิมพิธาได้เข้าสู่การเมืองด้วยการเป็นสมาชิกพรรคอนาคตใหม่ และได้ลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อของพรรคในลำดับที่ 4 และได้รับเลือกเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในครั้งแรกที่ลงรับเลือกตั้ง ผลงานทางด้านการเมืองของเขาเรียกว่าแสดงให้เห็นถึงทัศนคติความสามารถของเขาได้เป็นอย่างดี โดยการอภิปรายครั้งแรกในสภาของเขาเรื่องนโยบายทางการเกษตรของรัฐบาล โดยเฉพาะปัญหากระดุม 5 เม็ด ได้รับการตอบรับที่ดีจากประชาชนผู้ชมผู้ฟังการประชุมสภาและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ถึงขนาดที่พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยยังเอ่ยปากชื่นชม และภายหลังศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยยุบพรรคเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2563 ในวันที่ 8 มีนาคมพิธาก็ได้ย้ายไปสังกัดพรรคก้าวไกล ร่วมกับอดีตสมาชิกพรรคอนาคตใหม่อีก 54 คนโดยเขารับหน้าที่เป็นหัวหน้าพรรคนั่นเอง